ตอนนี้เราอยู่ที่งานสู่ขวัญท่านกำนันนะครับ รับตำแหน่งใหม่นะครับ เรามาเจอเครื่องเสียงนะครับ เข้าไปชมกันหน่อยนะครับ ยิ้มแน่ยิ้มแน่
ชาติก่อนเราเพียงโอเทียมหยิบดอกไม้ร่วมต้น เมื่อเราสองคนตรงใจ ใส่บาตรร่วมกัน ชาตินี้เราสองเราสองต้องตรงกัน
นี่ละกันนะ
รักกันชอบกัน
สวัสดีครับ
ไม่ได้กันบุญเรานั้นไม่มี ที่จะทำบุญต่อบุญไว้กับน้องชาติหน้า
กันพวกกัน
จะลาก่อนนะ
พวกเรานี่แล้วก็บนก็มีปีศาจ
น้องจ๋าคนดี ที่จากน้องไป น้องเอ๋ยอย่าได้กังวล
ลองดูลองมาลองเล่นดู
ที่จะอุทิศตนโกนหัวนุ่งห่มผ้าไตร
มันดูไม่เยอะหรอก
อโหสิกรรม เถิดนาถ้าที่พลังไป มีพบกันชาติใหม่
ยังไม่ค่อยเก่งเท่าใดเรื่องปรับเรื่องอะไรเรื่องปรับเรื่อง
ได้ อย่าได้อาว ร
ไม่ได้ ขี้เกียจขน
ประมาณนี้แหละ ดี
ขี้เกียจขน
ของผมก็สี่คูณสี่เหมือนกันแต่ผมทำเป็นโครงเลย
เออ เออของโมนิสเข้าใจทำรถอยู่ทำเองใช่ไหมรถอ่ะ
ผม เออ ไอ ใช่ผมทำเองแต่ว่า
มือดีนี่
ผมนี่แหละอย่างเจอฝนอย่างนี้แหละ ผมก็เลยทำเป็นหลังคา
เออ ไม่ว่าเอ๊ะจะทำแบบบนอยู่มั้งยังหารถอยากจะได้ตอนเดียว
แต่แต่รถผมมันไม่ดี ถ้ารถแบบนี้แจ๋วเลยนี่ นี่
ได้เหรอ
ได้ ไอ
พันห้าร้อย
ใช่ใช่
ตอนแรกจะเอาสองตู้ตังค์ไม่พอ
สุบน
ถ้าอีกใบหนึ่งแจ๋วเลย
ลม มนนักสาวอุดร เมื่อลมหนาวมีก่อน
เสียแดง หนักหน้าดู
เจ้าฟ้า เอาเดเศร้าเดโอ้ยว่อนในน้องมือจะน้ำตา ได้ส่ง ได้ส่งเลี้ยงมา ผมแทนว่า โอ๊ตเอาหลักนา ได้ส่ง ได้หูน้ำตา
อ๋อ
แต่เกิดมาบ่มีไผพายนำ
เรา เรามีปัญหาอะไรมันไม่มีพ้นกับ power เรานะ
ผมน่ะ
ได้ไปก็ไม่ได้สิแกโอ้ย
ของผมยังไม่มีเลย
ทำกัน
ได้ไปก็ไม่ได้สิแก
ดูดมันชอบดูดเนอะ
คนไหน
ไม่ไอ้นี่คนที่เขาเล่นมืออาชีพเขาแนะนำมา
เปิดอยู่เล่น
มันมีผลมีผลกว่านี่
โอ้ฟ้า
เล่นนะนะ
นอ
เขาบอกอย่างนี้แล้วเราก็ไม่
ยังควร มองให้ใจนำ ฝากเพลงเป็นกำลังลงซ้ำ ทำบ่จะทำ เพราะเดี๋ยววันในโลกว่าจะส่งก็คือแค่นอกสร้างบ่ตนหัวลำบาก โอ้ฟ้า
คนเรานี่ถ้าใจมันรักใจมันรักนะยังไงมันก็อยากจะมีสักสักครั้งหนึ่งเนาะ พักใกล้ๆเลย
ในวงราวรา เก็บแล้วจอมควันสาวงามเมืองพญาแล
มันโป๊ะดีจังเลยอเมเจอร์
ผมว่ารู้จักมานานแล้ว
ต้องรองว่าต้องการหลงรักคนมีแฟนแล้วมันผิดตรงไหน
ทำใช่ไหม
ที่ของหัวใจ
จ้างจ้างเขาไม่ไหวหรอก
มากเลยเสียงดีมากเลย
ขอบคุณค่ะ
มันไม่มันไม่
นวลอนงชัยภูมิ น้องงามเหมือนดังดอกบัวตุมใจพี่ตกหลุม เมื่อมาได้เจอ หน้าหนาวที่ชายผ่านมาจะร้องเพลงงานเนื้อทองที่มองเธอ สบตาแป๊บเดียวก็รู้ทันใต้แสงดวงจันทร์ขึ้นเพนนั้นเธอ ก็เธอยิ้ม พี่เสมอ แต่เมฆของเธอมันซ้อนเสียดดวงแดน สอง สองเรารู้รวมอธิษฐานยังเคยสาบานจะรักกันแน่วแน่ หน้าหนาวที่นี้แม่แลจะขอน้องกับแม่ไปอยู่ชัย ยภูมิครับเพลงนี้ก็มอบให้เนาะท่านกำนันหรือว่า นายสารวัตรทุกคนเนาะ ครับน้องๆนุ่งๆเฮากะให้ทำงานตลอดปลอดภัยทุกสิ่งทุกอย่างเนาะครับ ครับ
เสียงดีมากเลยนะครับ เป็นอเมเจอร์ครับหนึ่งใบ แล้วก็ตู้หน้านะครับ สวัสดีครับ